ค่ะท่านผู้ชมมาดูการแสวงหาโอกาสร่วมกันในธุรกิจพลังงานค่ะ โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะเขาจับมือกับ GPSC ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การแสวงหาโอกาสร่วมกัน ในการเป็นผู้จัดหาพลังงาน และการดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องค่ะ คุณภาณุมาศ ลิ้มสุวรรณรองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และคุณรสยาเทียนละวัน รองกรรมการผู้จัดการใหญ่พัฒนาธุรกิจ บริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนหรือ GPSC ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การแสวงหาโอกาสร่วมกัน ในการเป็นผู้จัดหาพลังงาน และดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง ระหว่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชน โดย PEA ร่วมมือกับ GPSC ดำเนินการเป็นผู้จัดหาพลังงาน ทั้งพลังงานจากฟอสซิล และจากพลังงานหมุนเวียน ในโครงการซื้อขายพลังงานไฟฟ้า ผ่านระบบโครงการของ PEA เพื่อให้เกิดการซื้อขายไฟฟ้าจริง โดยมีขอบเขตความร่วมมือเพื่อศึกษาและพัฒนารูปแบบการดำเนินการเป็นผู้ขายพลังงานไฟฟ้าให้กับ PEA รวมถึงศึกษาการลงทุนร่วมกันระหว่าง PEA กับ GPSC และบริษัทในเครือ เพื่อรองรับการดำเนินธุรกิจการให้บริการอื่น ๆ เช่น การซื้อขายแลกเปลี่ยน Renewable Energy Certificates หรือ RECs รวมถึงคาร์บอนเครดิต รวมถึงรูปแบบธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง รองรับการเป็นผู้ให้บริการผ่านแพลตฟอร์ม
PEA เราก็เป็นผู้นำในเรื่องของธุรกิจการให้บริการพลังงานในประเทศไทยนะครับส่วนของ GPSC เองก็เป็นผู้นำในเรื่องของการผลิตพลังงานไฟฟ้าในส่วนของ sector พลังงานเหมือนกัน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเรามีโครงข่ายไฟฟ้าอยู่ครอบคลุมทั่วประเทศ ลูกค้าซึ่งเป็นทั้งลูกค้าที่อยู่ปัจจุบันในประเทศไทยก็ดีหรือลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยก็มีความต้องการพลังงาน โดยเฉพาะพลังงานเรื่องของพลังงานสะอาด หรือว่าเป็น renewable energy นะครับหรือต้องการเรื่องของใบ certificate ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น REC หรือเรื่องของคาร์บอนเครดิตเพราะฉะนั้นก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องของแนวโน้มหรือเรื่องของการประกอบธุรกิจ แขนงใหม่ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ก็เลยเป็นความร่วมมือร่วมกันระหว่าง PEA กับ GPSC ในการที่จะมาศึกษาว่า แล้วเราจะดำเนินการเป็นผู้จัดหาพลังงานเพื่อให้ตอบสนองกับลูกค้าที่จะเกิดขึ้นใหม่ได้อย่างไร เป็นการศึกษาร่วมกันว่าเราจะตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับที่ต้องการพลังสะอาดหรือว่าต้องการที่จะคาร์บอนเครดิตเนี่ยทำยังไงภายใต้โครงข่ายของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับสิ่งที่เราคิดว่ามันจะได้ประโยชน์ก็คือ 1 เราก็จะได้มีความได้เปรียบเชิงแข่งขันนะครับเมื่อเทียบกับต่างประเทศก็คือเราจะต่างประเทศเนี่ยเขาสามารถที่จะรองรับมีแพลตฟอร์มรองรับการซื้อขายพวกนี้แล้ว แต่ในประเทศไทยเรายังไม่มี เพราะฉะนั้นสิ่งที่ถ้าเรามีแพลตฟอร์มตัวนี้ขึ้นมา หรือเรามีการซื้อขายอย่างนี้ได้เนี่ยมันก็จะรองรับกับลูกค้าที่จะมาเกิดขึ้นใหม่ในประเทศไทยนะครับก็จะได้ความเปรียบการแข่งขัน แล้วก็ผมก็มองว่ามันจะมีโอกาสที่จะ สร้างธุรกิจใหม่ๆ หรือสร้างมูลค่าเชิงเศรษฐกิจให้กับประเทศชาติต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ ก็เราก็จะมามีการศึกษาร่วมกันนะครับ ว่าเราจะจัดหาพลังงานนะครับ ผ่านโครงข่ายของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกันอย่างไรนะครับ แล้วก็คงจะมีเรื่องธุรกิจอื่นๆที่ต่อเนื่องมาด้วยนะครับ
PEA แล้วก็ GPSC นะคะเพื่อที่จะศึกษาในเรื่องของการทำแพลตฟอร์มนะคะไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มการซื้อขายพลังงาน หรือว่าแพลตฟอร์มพูดง่ายๆคือเป็นเทคโนโลยีใหม่ ซึ่งเราพยายามที่จะ implement ให้กับประเทศนะให้เกิดมูลค่าเพิ่มนะคะในเมื่อ renewable credit เนี่ย renewable energy เนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ แล้วกำลังเกิดการ implement อย่างกว้างขวาง การที่ implement เนี่ยมันมีมากกว่าการติดตั้ง พลังงานนะคะอย่างเช่นเมื่อกี้ที่ท่านรองบอกนะคะว่ามันมีการซื้อขายเครดิตกันนะไม่ว่าจะเป็นทางด้าน REC หรือ ACT นะคะเรื่องพวกอย่างนี้เนี่ยประเทศไทยเราก็น่าจะได้ประโยชน์นะแล้วก็เสริมสร้างมูลค่าเพิ่มได้ด้วยนะ เราก็ศึกษาร่วมกันนะคะเราก็อาจจะมีเรื่องการลงทุนร่วมกันในอนาคตด้วยค่ะ
ผู้บริหารการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบอกว่า PEA พร้อมที่จะร่วมมือกับทุกภาคส่วนเพื่อผลักดันให้เกิดการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และเกิดการเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานให้เกิดประโยชน์สูงสุดและเป็นธรรมค่ะ